ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนก่อนนอนนะคะ วันนี้นะคะแอนจะมาแนะนำตัวเซรั่มไฮยาฟูคูณ 7 นะ ของตัว MizuMi นะคะ ทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้นะ มาสั้นๆนะ แป๊บเดียวนะคะ ก่อนนอน วันนี้จะมาทาตัวไฮยาตัวนี้ให้ดูนะทุกคน ใครเคยใช้บ้างนะ มาเมาส์มอยให้ฟังหน่อยนะคะ เขาบอกว่าเป็นไฮยาที่เป็นแบบคูณ 7 เท่าเลยนะทุกคน เป็นแบบไฮยาแบบเกรดฟิลเลอร์ ลดปัญหาผิวแบบจากยารักษาสิวอะผิวที่แบบแห้งกร้าน ผิวไม่ฟูเด้งนะคะ แล้วก็ผิวที่ดูแบบเหนื่อยโทรมนะทุกคน อันนี้ก็ดูแลกันทั่วถึงกันไปเลยนะ ทาทั่วหน้านะคะ เป็นขั้นตอนแรกเนาะ มันจะเป็นเนื้อที่แบบใสๆนะคะ เดี๋ยวทาลงบนหน้าเลยแล้วกันนะ นี่ คือจะบอกว่าเขาทำมาดีนะทุกคน หน้าตื่นเช้ามาก็คือฟูไปเลยจ้ะ หน้าอิ่มฟูอยู่นะ ทาไปเลยนะคะ ทั่วหน้า ตื่นเช้ามาหน้าก็จะเด้งฟูอยู่นะคะ ทุกคนนี่ ได้ประมาณนี้นะคะ ใครเคยใช้มาเมาท์มอยฟังหน่อยว่าใช้ดีไหม เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะ ที่ 7-Eleven นะคะทุกคน ก็เท่าที่แอนใช้ อุ้ย เท่าที่แอนใช้มาแบบ 2 ซองนะ ก็โอเคเด้อ อันนี้ eye cream นะคะของคลินิก สำหรับคืนนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย